สิ่งที่เราเป็นทุกวันทุกวันนี้นะครับคือสิ่งที่เราทำเองทั้งหมด ชัดไหมชัดไหมชัดชัดที่สุดละนะครับ เมื่อก่อนผมก็ไม่ค่อยเชื่อหรอกนะเออผมก็โทษดินฟ้าอากาศโทษ <laughs> โอกาสวาสนาอะไรไปเรื่อยแหละนะครับซึ่งต่างๆเหล่านั้นนะ โทษดวง <laughs> ผมก็ดูดวงอยู่ทุกวันนะดูดวงไม่ใช่อะไรผมก็เออผมยังเชื่อเรื่องของยังไงผมก็เชื่อเรื่องดินฟ้าอากาศอะถ้าตราบใดที่ผมอธิบายไม่ได้ว่าโลกมันลอยอยู่ได้ยังไงนะ <laughs> ผมก็ยังเชื่อว่าเออมันก็มีอิทธิพลของดาวดวงนั้นนั้นแต่พวกนี้ไม่ใช่สิ่งที่จะมากำหนดทำให้เราทำหรือไม่ทำนะครับเอ่อรู้ก็ดีเนาะรู้ก็ดีคือเอาเงี้ยเขาบอกว่าช่วงนี้ผมดวงไม่ดีเพราะว่าดาวอะไรทับดาวอะไรสักอย่าง ผมก็ต้องใช้โอกาสนี้กับการผมก็ยังทำงานนะแต่ผมรู้แล้วว่าผมจะเจออุปสรรคอะไรบ้างผมก็เตรียมการ ช่วงนี้ ผมดวงดีมากเพราะว่าดาววิ่งเข้ามาส่งเสริมอะไรก็ไม่รู้ เป็นโอกาสเลยถ้าได้ยินอย่างนี้ปุ๊บโอ้โหผมรวยเป็นทุกเรื่องเลยใช่ไหมอ้าวก็คือใช่ไหมดินฟ้าอากาศเปิดโอกาสแล้วลมมันช่วยพัดอะไรก็ดีใช่ไหมบางช่วงของชีวิตลมมันพัดมาแต่เราไปวิ่งต้านลมก็ไปยากหน่อย แต่ทั้งหลายทั้งปวงไม่ได้หมายความว่าท่านจะไปนั่งงอมืองอเท้าแล้วก็รอดวงให้มันดีขึ้นเนี่ยไม่ใช่เลยนะครับซึ่งบอกเลยว่าช่วงผมซึมเศร้าเนี่ยผมเป็นมาก่อนนะครับแล้วก็เข้าใจดีว่าท่านเจอผ่านสภาพอะไรบ้าง แต่บอกเลยว่า สิ่งที่เราเป็นสิ่งที่เราเป็นทุกวันนี้ทุกวินาทีนี้นะครับคือสิ่งที่ท่านทำเองล้วนๆล้วนๆเลยนะครับแล้วมันเเกิดจากการตัดสินใจของท่านผมไม่รู้แหละว่าท่านตัดสินใจด้วยอะไรนะครับแล้วคนส่วนใหญ่ตัดสินใจด้วยประสบการณ์แล้วไอ้การตัดสินใจด้วยประสบการณ์เนี่ยจริงๆมันมีมีสองคมนะก็คือว่าอันนี้ต้องท่านต้องเลือกเองว่าจะยังไงมันมีมาแน่ๆสองคมเนี่ยนะครับก็คืออย่างแรกประสบการณ์มักจะห้ามเราว่าแบบคือประสบการณ์โดยเฉพาะอย่างนี้ประสบการณ์ที่ไม่ดีเนาะก็มักจะห้ามเราหรือว่าเออถ้าประสบการณ์ดีมันก็พุชเราแหละนะครับประสบการณ์ไม่ดีมักจะห้ามเราอย่าไปทำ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 อะไรเงี้ยนะครับในขณะเดียวกันที่ เอ่อถ้าใช้ประสบการณ์อีกลักษณะหนึ่งก็คือเอ่ออะไรอ๋อทำอย่างนี้แล้วไม่ดีก็ทำไปเลยแปลว่าหมายถึงทำอย่างนี้แล้วไม่ดีก็ทำอีกทางไปเลยนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องของการใช้ประสบการณ์ในการมาช่วยในการตัดสินใจเนี่ย เป็นเรื่องที่ ผมเองก็ยังหาคำจำกัดความที่จะอธิบายให้ท่านฟังแบบเคลียร์เลยไม่ได้แต่ผมบอกอย่างนี้แล้วกันว่าประสบการณ์เป็นเรื่องดี แต่ท่านอย่าให้ประสบการณ์เป็นจุดเป็นเป็นตัวทำให้ท่าน ไปต่อไม่ได้ <coughs> ที่พูดอย่างนี้ก็อย่างที่บอกแหละครับว่าส่วนใหญ่แล้วเราตัดตัดสินใจจากประสบการณ์ผมทำงานวันนี้ผมก็บอกแล้วว่าถ้าทำเรื่องนี้ประสบการณ์ผมเคยทำเรื่องนี้มาเนี่ยมันจะทำยังไงผมจะหาทาง ทางอื่นแหละเพื่อทำไปอย่างอื่นหรือบางคนก็เฮ้ยประสบการณ์ทำมาแล้วว่าทำทางนี้ไม่ดีเลยบางคนอาจจะไม่ทำเลยอันนี้แล้วแต่อย่างที่บอกนะครับไม่ไม่รู้ว่าปัญหาของท่านคืออะไรไงแต่ถ้าเกิดผมเจออย่างเงี้ยประสบการณ์บอกว่าโอ้โหเนี่ยถ้าไปอย่างเงี้ยกูตายแน่ๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นผมจะหาทางอื่นเพราะผมจะไปทางนี้ให้ได้นะอย่างนี้เป็นต้นนะครับเพราะฉะนั้นการเลือกใช้ประสบการณ์เป็นเรื่องสำคัญแต่อย่างที่บอกประสบการณ์เป็นตัวเชฟเป็นตัวกำหนดเราว่าวันนี้จะทำอะไรจะทำอะไรเพราะฉะนั้น มันจะสะสมไปเรื่อยๆแล้วสิ่งที่ท่านตัดสินใจทำวันนี้ก็จะกลายเป็นประสบการณ์ของพรุ่งนี้และสิ่งที่ท่านตัดสินใจทำพรุ่งนี้ก็จะกลายเป็นประสบการณ์ของของวันต่อๆไปนะครับเพราะฉะนั้น ถ้าท่านรู้อย่างนี้แล้ว พยายามเปลี่ยนประสบการณ์ของท่านให้เรื่องบางเรื่องที่ท่านอยากจะทำแล้วมันรู้สึกไม่ดีเนี่ยให้มันดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นไปเรื่อยๆเราเคยลงทุนแล้วมันขาดทุนนะเราก็อย่าไปกลัวในการลงทุนแต่เอาประสบการณ์ที่ทำมาแล้วลองหาวิธีใหม่แล้วมันอาจจะไปต่อไม่ได้ก็อย่าไปกลัวการลงทุนเนี่ยการลงทุนคือนอกผมก็บอกว่าทุกคนก็ควรจะลงทุนสร้างอนาคตของตัวเองนะครับเนี่ยอย่างเงี้ยแล้วทำให้ประสบการณ์ใหม่กลายกลายกลายเป็นทำให้ความรู้สึกของการลงทุนมันดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆนะครับแต่บอกได้เลยว่าถ้าใครบอกว่าผมเป็นอย่างนี้เพราะว่าคนนู้นคนนี้อากาศอย่างนั้นเกิดมาในครอบครัวอะไรไม่ใช่เลยครับ เป็นตัวท่านเองล้วนๆนะครับท่านลองไปคิดประเด็นนี้ให้ดีแล้วผมแค่อยากจะบอกว่าเมื่อใดก็ตามท่านตื่นและท่านรับรู้ได้ว่าสิ่งที่ท่านเป็นคือสิ่งที่ท่านทำอย่างชัดเจนแล้วท่านจะมองเห็นโอกาสข้างหน้าอีกเยอะมากนะครับซึมเศร้าก็จะไม่เป็นจะไม่เป็นโรคอะไรเลยนะครับท่านจะเป็นอย่างเดียวคือคนที่ประสบความสำเร็จแต่ที่สำคัญต้องลงมือทำวันนี้เลยครับ